เสร็จสิ้นภารกิจครับ มาดูผลงานกันครับ
ใจคนไม่แน่นอน มันโยกย้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉันสับสน วกวนเพราะคิดถึงเธอ มันพร่ำเพ้อถึงเธอทุกคำชา เคยลองหักห้ามใจแต่ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกันได้ยินถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปีไม่ลืมเธอสักทีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉั
เดี๋ยวเรามาพ่นสีกันครับ Honda City ครับ
น ละเมอถึงเธอไป
ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ กันชนหน้ากันชนหลังแก้มครับ แล้วก็ตัวรถก็ฝาท้ายอยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ
เคยลองหักห้ามใจแต่ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกันได้ยินถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอสักทีไม่รู้ทำไม
เดี๋ยวเรามาทำการเคลียร์เลกเกอร์กันครับ
อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน
ไปดูกันเลยครับว่าผลงานจะเป็นยังไงครับ
เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉ
เคลือบแลกเกอัร์กันครับ
น ละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน ยิ่งเกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
เสร็จสิ้นภารกิจครับมาดูผลงานกันครับงานการพ่นสีรถยนต์ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ใจคนไม่แน่นอน
นี่ครับ กันชนหน้าครับ
มัน ย้อนก็เกินจะใจ
Honda City ครับ มาดูส่วน
ใจอาจไม่เท่าไร
กันชนหลังกันต่อครับนี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
ไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราว
เม็ดสีอะไรก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ
แต่ใจฉั น
ไปดูแก้มกันดีกว่าครับ
สับสน วกวนเพราะคิดถึง
นี่ครับ ผลงานครับ
มันทำเพ้อ
แก้มก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ
ทุกคำชา
นี่ครับเดี๋ยวตรงไหนมีเม็ดฝุ่นเราก็ทำการขัดสีก่อนส่งให้ลูกค้าครับ นี่ครับ
เคยลองหักห้าม
ใครที่มีปัญหาเรื่องสีรถยนต์ก็พูดคุยสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครั้บ
ใจ แต่ทนไม่ไหวทำไม ไม่รู จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกันได้ยินเหมือนฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปีไม่ลืมเธอสักทีไม่รู้ทำไม